ตั้ม
นี่ครับเราจะมาสอนการพับรถสไลด์นะครับ ขั้นแรกครับ พับ
พับกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ
เหมือนหัวรถกระดาษเลยครับ
สอง ทีนี้เราก็พับเข้ามาอย่างนี้นะครับพับ
แล้วก็
เอามาประกบกันไว้อย่างนี้แล้วเราก็รีดให้มันเหมาะสมนะครับ ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับให้มัน
เพื่อเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เป็น เป็นหัวรถได้ครับ
ครับ
แล้วก็ได้อย่างนี้ทีนี้เราก็เปิดตรงกลางแล้วเราก็ฉีกมาอย่างนี้เลยครับ
พับลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำกันลมครับ
ทำกันลมเลยครับ
แล้วก็พับมาอย่างนี้
ครับ
เอาตามที่เราชอบเลยนะครับกัน
ครับขนาดรถเอาเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ มีน้ำมัน แล้วเราก็ตัดขอบแล้วพับแค่ไหนเราก็ตัดเข้ามาประมาณหนึ่งครึ่งก็ได้ครับ
ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของรถเลยครับ
ใช่ครับ
เพื่อเพื่ออะไรครับครึ่งหนึ่งตัดตัดออกมาครึ่งหนึ่งเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มันมีลมเข้าตรงนี้มันค่อยจะไปไกล
โอ้เพื่อให้มีลมเข้าจะได้ไปไกลขึ้น
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้ว